ดูบรรยากาศเขาค้อพี่นางคะปล่อยฝนก็มีสายหมอกเนาะอุ้ยด้านนี้ <laughs> ออกบ้านนู่นนะหมอกหรือฝนน่าจะเป็นฝนรวมหมอกนะ <laughs> โอ้บรรยากาศ บอกเลยถ้าชอบแบบเย็นๆก็คือสดชื่นนะคะแต่ถ้าฝรั่งเจอแบบนี้ก็บอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ็ดจังไดเนาะแดดเอ้ยให้ฝรั่งได้เด้อประมาณนั้นนะฮะ แต่มันก็เนาะกลางวันถึงจะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะรอบเช้าเขาจะเรียบทำงานรอบบ่ายฝนกระซีตกพี่น้องขา วันนี้ลงเพชรบูรณ์ สักน้อยอุ้ย ชีวิตราบเรียบ แบบง่ายๆสไตล์ยายจ๋าสำหรับมาบ้านนะฮะ คุณยายก็
Ja.
ขึ้นไร่ขึ้นสวนครับ
Waarom zijn de wolken zo dicht bij de grond gaan?
อ่าย่ามันลงมาไงลูกหมอกฝนไงนี่แหละเขาเรียกว่า หมอกเขาค้อฝรั่งถามว่าทำไมหมอกขาวๆลงมาถึงพื้นจริงๆมันไม่ถึงหรอกลูก that is mountain นะอ่ะมันเป็นเขาไงมันหลืบลงลำช่องต้นไม้นะ อ่าฝรั่งมองนะ
Maar als we over die mountain een brug maken,
อย่าอย่าเห็นไหม น่ะสวย
kunnen we dat,
อุ้ย
kunnen we dat niet toch raken?
ถ้าหนูยืนอยู่ตรงนู้นนะไอหมอกเป็นน้ำชนหนูเลยนะคะเห็นไหมมันก็จะวิ่งตามมาจากสายฝน
ยาย
ค่ะ
ดูสิตรงนู้น
สวยไหม
สวย
สวยไหมนู่นไง มันจะเป็นหมอกด้วยหรือฝนด้วยแบบนี้นะน่าจะฝนด้วยไหม
มันโดนต้นไม้
อ่าฮะ น่ะกำลังไล่เข้ามา เย็นฉ่ำเลยแหละ <laughs> ชื่นใจนะคะ กลับอยู่บ้านเจ็ดอาทิตย์อีกสองอีกอาทิตย์วันนี้วันที่เจ็ดแล้วเนาะวันที่ยี่สิบ อ่าค่ำฝรั่งก็มาถึงนะคะสำหรับบรรยากาศเขาค้อเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ อบอุ่นนะเป็นโอกาสที่แบบเย็นสบายเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวของเมืองไทย ที่เขามาเที่ยวกันอืมสำหรับคนกรุงเทพหรือคนข้างล่างแต่คนข้างบนนี้เอาจริงๆชีวิตอะไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าเราดิ้นรนกับการอ่าสู้ชีวิตทำงานทำการเราก็จะไม่เห็นความสวยงามเหมือนยายจ๋าอยู่เบลเยียมเดินผ่านโบสถ์ทุกวันพี่น้องขา บอกตรงๆว่าเป็นภาพที่ช่วยช่วย แม้กระทั่งรีบเร่งเอ่อ หน้ายังไม่เคยเงยขึ้นมอง เมฆไอ้ไอ้มองโบสถ์นั้นเลยนะฮะแต่พอมาทำวิดีโอพอถ่ายวิดีโอออกมาเอ้าตรงนี้ก็งามกว่าเนี่ยเคยเรียกร้องความรู้สึกเหมือนน่ะไขว่คว้าจะวิ่งไปเที่ยวแต่ทางอื่นเหมือนไปอังกฤษไปชมตึกเขาสวยประเทศเขาสวยนะฮะแล้วประเทศอื่นเขาก็จะมาเที่ยวเบลเยียมเขาก็จะบอกว่าตรงนี้สวยนั่นสวยนะคะ ถ้ามันเป็นช่วงเวลาพักเขาเรียกว่า holiday ช่วงเวลาพักของชีวิตไม่ต้องกระตือรือร้นเนาะหรือปล่อยวางเรื่องภาระการงานนะคะเป็นเวลาพักผ่อนมันก็จะ relax มองเห็นความสวยงามของชีวิตนะคะจริงๆแล้วมันมัน มันธรรมชาติอยู่รอบข้างนี่แหละคือความสุขที่เราต้องเติมเต็มให้กับตัวเอง ถ้าเราไปวิ่งเรียกร้องหาแต่สิ่งที่ขาดนี่นะทางออกนะคะยังกันดารอยู่พี่น้องคะ ในสิ่ง ถ้าเราวิ่งไปเรียกร้องหาแต่สิ่งที่ขาดเราก็จะพลาดมองเห็นสิ่งดีๆรอบข้างที่ทุกคนวิ่งมาไขว่คว้าแต่มันก็เป็นจุดปัจจัยของชีวิตนะคะทุกคนในช่วงที่ว่าภาระปัญหาเนาะมันก็เป็นธรรมดามันยากนะคะวันนี้ยายจ๋าพูดได้หนึ่งเราก้าวจาก step นั้นผ่านพ้นมา อ่าอยู่ใน step ทำใจ <laughs> ดูพลังเงินนะคะเอ่อแล้วก็สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยโอเคถึงแม้ยายจ๋าจะเดี้ยงเนาะกระดูกหลังนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงกับจะต้องอ่าพิกุมพิการเนาะก็เป็นจุดโชคดีของเราอย่างหนึ่งที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลตัวเอง และแถมยัง มีประสบการณ์ที่เขาเรียกสวัสดิการที่ ดูแลรักษาเราเพราะเราทำงานในต่างแดนเนาะข้อดีของการในต่างแดนการทำงานอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งเพราะถ้าเปรียบเทียบทางเมืองไทยนะคะการทำงานแล้วมีสวัสดิการที่ดีนี่ก็ต้องหยิบยกให้กับบริษัทใหญ่ๆที่คนมีโอกาสมีความรู้นุ่นเขาย่าเขาย่านะคะน้ำไอหมอกกำลังจะคุมเนาะ อ่าบริษัทดีๆบริษัทใหญ่ๆแล้วคนมีความรู้เท่านั้นจะมีโอกาสได้รับสิ่งนี้นะคะหรือว่าอ่าทำงานราชการเนาะอย่างชาวไร่ชาวสวนอย่างนี้โอ้ยลงทุนไปนะขายได้ก็ได้นะไม่ได้ก็หายศูนย์นะคะเนาะมันก็ต้องยอมรับในสถานการณ์ของชีวิตทุกคนชมวิวไปฟังเสียงยายจ๋าจมไปเด้อพี่น้องเด้อนะ <laughs> เนาะก็ต้องยึดมั่นตั้งสติ อยู่กับความเป็นจริงของตัวเองเท่านั้นจริงๆนะคะถ้าเรามองกันอย่างเข้าใจพี่น้องอืมอยู่ในฐานะไหน ช่วยกันได้ช่วยและเขาก็เข้าใจว่าเราทำได้แค่ไหน มันก็ลงตัวเราก็ยังเหลือครอบครัวที่มีความรักและความเข้าใจ ให้กันนะคะถึงแม้จะไม่ใช่ทุกเรื่องก็ตามเนาะไอ้เรื่องขัดใจกันนะมันมีตลอดแหละอืมจะให้ถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะตรงๆ แต่เราจะกล้าพูดแค่ไหนนั่นก็คือสิ่งที่เราคำว่ากล้าพูดอืมกล้าตัดสินใจกล้าปฏิเสธ ก็เพื่อความสบายใจตัวเองไม่ฝืนจนเกินไปนะแต่ถ้าทำดีกับครอบครัวได้ก็ทำไปเถอะอืมแต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนย้ำเสมออย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะลูกหลานเราเลี้ยงเราดูเราช่วยเราหวังพึ่งเขาอย่าไปคิดอย่าไปหวังเยอะเพราะว่าชีวิตเขาโตขึ้นมาเขาก็ต้องดิ้นรน อ่าดูแลตัวเองยิ่งมีลูกมีเต้าครอบครัวเขาก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือความเจ็บปวดเนาะแต่ว่าทางเมืองไทยก็ยังใช้ความหวังกับลูกแหละมากที่สุดของที่สุดเพราะว่าเขาไม่มีสวัสดิการยามแก่เฒ่า อ่านะคะไม่มีสวัสดิการยามแก่เฒ่าไม่มีจุดตรงนี้ดูแลแล้วเขาก็ทำงานปากกัดตีนถีบอย่างน้องชายส่งลูกสาวเรียนเนี้ย เออถ้าแก่ไปไม่มีแรงทำงานเพราะเขาก็ไม่มีเซฟเก็บเลยเพราะเพื่อลูกเนาะ อ่านี่ก็จุดปัจจัยแล้วก็แรงจูงใจอย่าทิ้งพ่อนะแม่นะ เหนื่อยทุกวันนี้ก็เพื่อดูหมอกอ่ะเดี๋ยววิ่งผ่าหมอกกันนะคะ เพื่อลูกนะมันก็แตกต่างจากเราสำหรับยายจ๋าเนี่ยเรารู้หลักการของชีวิตละนะคะเออเรามีต้นทุนถึงไม่มากแต่รักษาตัวเองยามแก่เฒ่านะคะไม่ต้องลำบากลูกหลานก็ขอแค่ว่ามาเขาดูแล เนาะอยู่อยู่เมืองนอกลูกสาวเอาหลานมาหาบ้างนะคะมันก็จะสบายใจอามองข้างหน้าเราไม่เดือดร้อนไม่มีใครเราก็อยู่ได้เพราะมีจุดสำรองในกระเป๋าของตัวเองแต่ชีวิต คนไทยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆยายจ๋าเลยเอาไม่ต้องไปไกลนะน้องชายน้องสาวเนี่ยอืมเพราะว่าปากกัดตีนถีบเนาะรวมหนี้สิน อ่าจะตั้งหลักได้ก็ต่อเมื่อลูกเรียนจบลูกเรียนจบลูกต้องมาช่วยจริงๆถ้าไม่ช่วยหรืออะไรเลยก็งอมยามแก่เฒ่านะคะมองอย่างเข้าใจแต่ทุกคนก็หวังแหละหวังให้ลูกดูแลยามแก่เฒ่าเนาะ จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมาวัดตอนถึงเวลาจริงๆชีวิตอะวันนี้การันตีอะไรไม่ได้นะคะพูดเลยวันนี้เป็นคำพูดที่หนูหนูหนูจบเรียนแล้วหนูจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะตอนนี้ยังไม่มีแฟนนะพี่น้องขาอันนี้พูดเรื่องหลานข้างๆ <laughs> เหมือนสัตว์สีไง มาม่าถ้าหนูทำงานแล้วนะหนูจะให้เงินแม่นะแต่จะไม่ให้เยอะเหมือนยายหรอกวันนี้ไปถามทวงเขา <laughs> ลืมแล้วคำพูดนั้นอืมเพราะฉะนั้นเราจะยึดติดอะไรไม่ได้แต่ว่าก็หยอดเป็นกำลังใจให้ก็ดี นะฮะเพราะว่าคนแก่ก็อย่างว่าแหละเหนื่อยมาพอกับลูกเต้าแล้วก็อยากได้กำลังใจกับลูกสำคัญที่สุดนะเหมือนยายยายจ๋ามานี่ก็จะอ้อนหน่อยเนาะ จะอ้อนหน่อยนะก็จะเป็นเวลาน้อยๆก็มีบ้างนะคะก็เป็นธรรมดาเนาะ นะกำลังลงเขาเลยนะคะนี่กำลังลง ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลลายนะคะของสายท่านค่ายทหารเนาะสาธุปกปักรักษาลูกหลานพี่น้องคะอู้ดูหมอกมืด ไม่มีฝนนะคะ นี่สวยงามไหม ทางนี้ทางนั้นก็ พินิจพิจารณาอยู่อย่างมีสติทุกคนอืมรักได้รักลูกแต่ก็อย่าลืมถ้าเราวางสูงเราก็เจ็บแต่ถ้าเราวางให้ถูกต้องอืมและเข้าใจ สุดท้ายเราก็ทำใจดูแลตัวเองได้นะคะทุกคน เนาะแค่นี้แหละชีวิตจริงๆหลายคนจะอาจจะโต้นะคะยายจ๋าเธอพูดได้สิเพราะเธอถึงขั้นตรงนี้แล้วจริงๆแล้วยายจ๋ามีสติอ่าเพื่อที่จะเซฟในส่วนหนึ่งนะไม่มากมายเนาะไม่ต้องไปอวดโอ้ใครแค่ว่ารักษาตัวเองได้ยามเกษียณยามแก่เฒ่าหรือถ้าเกิดอะไรขึ้น อ่าเนาะกับชีวิตคู่ คำว่าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์หวังร้อยเปอร์เซ็นต์กับทุกคน มันไม่ได้หรอก อืม ตัวเราล่ะทำอะไรให้กับตัวเองบ้างนะคะนี่คือจุดย้ำเสมอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัวเราคนเดียวไม่ลำบาก แค่นั้นพอทุกคนเราแก่ลงทุกวันสุขภาพร่างกายหาเงินไม่ได้เท่าเดิม ถ้าเราไม่คิดไม่ save ไว้เลย พอเราป่วยเราเจ็บ เราจะเอาตรงไหนมารักษา ถ้ายายจ๋ามานั่งเรียกร้องกับน้องกับพี่กับทุกคน บอกเลยบ้านแตกยิ่งกว่านี้ <laughs> ไม่ต้องถามถึง <laughs> เอาไหนมามีนะคะอืมกินใช้หนี้สินเนาะเพิ่มพูนลูกหลานครอบครัวใหญ่โตขึ้นนะคะนั่นคือความเป็นจริง พูดความจริงนะ เนาะ ข้างล่างแจ้งแล้ว เหมือนข้างล่างฝนตกไหมหนู ดู นะ เออ ชุ่มฉ่ำนะเนี่ย ในชุ่มฉ่ำนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกเนินมหัศจรรย์ยังไม่ขยายถนนมีอยู่ช่วงนี้ไม่เยอะ ช่วงนี้เนินมหัศจรรย์นะฮะ แต่ว่าขอได้แล้วเนาะก็รอขยายอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ โอเคพี่น้องคะ อืม ใครคิดเห็นเป็นยังไงก็เสริมเติมคอมเมนต์ให้กับยายจ๋าด้วยนะคะรักตัวเองให้มากหนึ่งสิ่งนะความสุขสร้างได้ถ้ามาจากหัวใจเราทำใจยอมรับทุกอย่าง ไม่เก็บมาเป็นทุกข์สิ่งที่ผ่านมาเมื่อวานแก้ไขไม่ได้ นะเราก็ปล่อยไปแต่วันนี้ เรารู้ว่าเมื่อวานเราผิดพลาดอะไรวันนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เอาสิ่งดีๆให้กับตัวเองรักษากายรักษาใจตัวเองนะขอบคุณแม่แม่ป้าป้าทุกท่านที่ติดตามยายจ๋าเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อยายจ๋าก็ happy ดีนะคะมาเมืองไทยก็สไตล์เหมือนเดิมนะยายจ๋าก็คือยายจ๋าพี่น้องคะไปแล้วค่ะ